สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับ วันนี้มีโอกาสได้มา เอ่อเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ Watermill ครับ วันนี้จะพาเด็กๆไปเล่น skin game หลุม สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งหลุม สิบเอ็ด น่าจะตีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ข้างหลังของน้องต้นข้าวน่าจะตีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนน้องเอวานะครับก็จะตีประมาณ เก้าสิบห้า หลา เดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าใครจะออกสกอร์เท่าไหร่กันครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ หลุม สิบเอ็ด ครับ พาร์ สาม หนึ่งร้อยแปดสิบ หลาครับ กรีนกลางน้ำที่ Watermill ครับ หลุมนี้มีลมจากซ้ายไปขวาครับ เล็งซ้ายธงนิดนึง ผมเลือกตีเหล็กหกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หลา อ๋อโดนลมหอบไปขวาธงหน่อย อ่า ตาลูกชายครับ น้องต้นน้ำ ระยะหนึ่งร้อยแปดสิบตีเหล็กห้านะครับ อืม เข้าเป้าอยู่ครับ ซ้ายธงหน่อย โอเค สั้นนิดนึงนะอยู่ประมาณฟิน น้องต้นข้าวครับ ระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหลา ถึงธงตีเหล็กแปดนะครับ เกาะกลางน้ำ อืม เข้าเป้าครับ รอนิดนึง โอเค ระดับธงครับ แต่อยู่ซ้ายของธงนิดนึง น้องเอวาครับ ตีพาสามกลางน้ำ เก้าสิบห้า หลา ใช้ pitching wedge ครับ อืม เข้าบอลดีครับ น่าจะระดับธงแต่ไปขวานิดนึง โอเค นะฮะ มองกลับไปแท่น tee off สวยงามท้าทายมากครับ หลุมนี้ ถ้ามีลมจะเล่นยากมากครับ หลุมนี้ ชิประยะสิบหลาครับ โอเค กีบ น้องต้นน้ำครับ ตีไม่ on ครับ ชิประยะประมาณสิบหลา ใช้ wedge ห้าสิบสี่องศาครับ อุ้ย แรงไปหน่อย มาดูน้องต้นข้าวครับ ตีไม่ on เหมือนกัน แต่อยู่ fringe ครับ เลือกใช้พัตเตอร์ ระยะน่าจะประมาณหกหลาครับ อืม น้ำหนักเบาไปนิดนึง อ่า เซฟเลยก็ได้ค่ะ อ่าเก็บพาไปหนึ่ง ดูน้องเอวาครับตี on คนเดียวเลย พัตเบอร์ดี้ระยะประมาณสี่หลาครับ อืมให้ลายผิดไปนิด อ่าพัตเก็บเลยค่ะ tap จบเลย tap out หรือ tap in คะ มาดู อ่า tap in ไป ต้นน้ำ save par ไกลครับ พัตชิปเลยไปครับ ระยะประมาณสองหลาครับ โอเค พาได้สวยงาม